Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin.
โปรเน็ต ais ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้หมอนได้ทำคลิปเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายของ ais ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมมานะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะสำหรับแพ็กเกจของ ais นะคะ มีให้เลือกอยู่ สาม แพ็กเกจซึ่งความจริงแล้วก็มีมากกว่า สาม แพ็กเกจ แต่ที่หมอนเอามาให้คือคัดสรรมาอย่างดีนะคะ มาให้เลือกดูว่า คุ้มที่สุดแล้วนะคะสำหรับ สาม แพ็กเกจที่จะเอาลงให้ชมในวันนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้างของเครือข่าย ais ในระบบเติมเงินนะคะ หรือใครที่ย้ายค่ายมานะคะ ก็จะได้แพ็กเกจนี้เลยนะคะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สี่ เมกะบิตนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สำหรับแพ็กเกจนี้ไม่มีโทรฟรีให้นะคะ แต่ได้ Wi-Fi ของ ais ฟรีไม่จำกัดนะคะ ราคาที่แจ้งรวมภาษีเรียบร้อยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รหัสที่ใช้สมัครก็คือ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหกเจ็ด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่สอง เน็ตความเร็ว สี่ เมกะบิตนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกัน แต่สำหรับแพ็กเกจนี้ได้เพิ่มโทรฟรีเข้ามาทุกเครือข่ายนานครั้งละ สิบห้า นาที ถ้าเกินก็จะเป็นนาทีละ หนึ่ง บาทนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้ Wi-Fi ฟรีด้วย ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเดือน รหัสที่ใช้สมัครก็คือ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งเก้าสี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ต่อมาแพ็กเกจที่สาม แพ็กเกจนี้ได้เน็ตความเร็วมากเลยนะคะ สิบ เมกะบิต ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด แต่ไม่มีโทรฟรีให้นะคะ ได้ Wi-Fi ของ ais ฟรี ราคาเดือนละ สามร้อย บาท ราคาก็รวมภาษีเรียบร้อยนะคะ รหัสที่ใช้สมัครก็คือ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งห้าเก้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ทั้ง สาม แพ็กเกจราคารวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าคุณต้องการโทรฟรีด้วยหรือเปล่า หรือคุณต้องการเน้นอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะคะ ก็มีให้เลือกอยู่แบบเอาพอใช้ได้ก็คือ สี่ เมก หรือว่าเอาเร็วแรงไม่กระตุกเลยก็ สิบ เมกนะคะ ถ้าเอาแบบคุ้มหน่อยเดือนละ สองร้อย บาทได้ทั้งเน็ตโทรฟรีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ